สวัสดีตอนเช้าทุกคน บรรยากาศยามเช้าของโรงแรมนะครับ เดินจากประตูออกมาก็จะเจอเนี่ยฮะ มีที่นั่งที่นอนพักผ่อนแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ด้านหน้าก็นั่นเลย อยู่ติดทะเลมากเลย ตอนกลางคืนนอนก็ได้ยินเสียงคลื่นนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู บรรยากาศดี ฮัลโหล ลมดีมากเลยครับ